ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ Motto เก้าห้า ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึงสองทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงทำนายเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันเช่นเคยนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านทั้งท่านที่รับชมเป็นประจำและท่านที่มาใหม่นะครับ ช่องของเราเป็นการทำนายทายทักแบบเสี่ยงทาย random ไพ่นะครับ เพื่อความเพลิดเพลินบันเทิงดูเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตนะครับ คลิปดูดวงเสี่ยงทายไพ่ทาโร่นี้ผมจัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองคนเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขอให้รับชมด้วยความผ่อนคลายสบายใจนะครับคำทำนายของผมอ้างอิงมาจากแนวทางของไพ่ทาโร่สากลนะ แล้วก็จากประสบการณ์นะครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะ โอเคนะ หัวข้อที่เราจะเสี่ยงทายไพ่ทาโร่กันวันนี้นะครับ ก็มาในแนวสบายใจเช่นเคยมาดูกันว่าพลังงานวันนี้ของคุณจะเสี่ยงทายออกมาได้เป็นอย่างไรนะครับ กับหัวข้อที่ว่าข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆในเร็วๆนี้ เออ น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับทำใจสบายๆนะ ผมจะใช้ไพ่ทาโร่สองสำรับในการเสี่ยงทายร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ เราเปิดแบบ random ก็คือเสี่ยงทายกันนะครับ เสี่ยงทายกันมา ว่ากันไปสดๆเลยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆทำใจสบายๆนะครับ นึกถึงพระคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ทำจิตใจให้สงบ อธิษฐานให้เกิดแต่สิ่งดีๆ เกิดขึ้นขอให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำสวยงามนะครับ ใบแรกคุณได้ โอ้เด็กถือถ้วย Page of Cups ยินดีด้วย ก้าวย่างที่ดีจุดเริ่มต้นที่ดีถ้าคุณมีปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่มากบ้างน้อยบ้าง คุณจะมีทางออกพบผู้ช่วยเหลือ หรือมีทางคลี่คลายไปได้แบบนี้ เอาจริงๆใบนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีดังกล่าว หมายความว่าคุณจะเป็นที่เมตตาเอ็นดูของผู้ใหญ่ หรือแม้แต่เป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนรุ่นเดียวกันนะครับ หรือจะต่อให้เกี่ยวข้องกับคนที่เด็กกว่าก็แล้วแต่เอาเป็นว่าคุณมีความค่อนข้างเมตตามหานิยมอยู่ในคนเดียวกัน ไม่ว่าคุณจะอยู่ในบทบาทหน้าที่ใดวัยใดอายุเท่าไหร่ก็แล้วแต่คุณจะเป็นที่ชื่นชอบของผู้คนส่วนใหญ่นะครับ ประมาณนี้ แล้วถ้าคุณเกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่เมตตาคุณด้วยนะ โอเค แล้วก็อีกความหมายหนึ่งก็คือ คุณจะได้บุตรบริวารที่ดีด้วยนะ ไปกันต่อนะครับ ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆเร็วๆนี้ ลุ้นไปด้วยกัน ผมก็เห็นหน้าไพ่พร้อมคุณเนี่ยแหละนะครับ โอ้โห The Hierophant ใบนี้มาก็ต้องว่ากันด้วยเรื่องความเชื่อนะ เรื่องความเชื่อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ไพ่นี้ใบนี้ดีแน่นอน ไพ่ The Hierophant ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่พระนะครับ ใบนี้ออกมาทีไรต้องทำนายดีเลยว่าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่ดี คนที่ทำคุณงามความดีมาโดยตลอดคาดหวังได้ถึงความประสบความสำเร็จการก้าวหน้าในชีวิตและทรัพย์สินใดๆก็แล้วแต่นะครับ แต่ก็ต้องทำนายตามตรงเช่นกันนะ ถ้าคุณเคยทำผิดพลาดใดๆมาก็แล้วแต่คุณต้องไปแก้ไขซะให้เรียบร้อยนะครับนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทุกคนก็จริงแต่เพียงแต่ว่าก็ต้องอยู่ในทำนองคลองธรรมที่ถูกต้องยิ่งทำดียิ่งได้ดีประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านที่คาดหวังเรื่องการอยากปฏิบัติธรรมสามารถทำได้นะทำได้ดีทำปฏิบัติปฏิบัติธรรมแล้วขึ้นโดยช่วงนี้ดวงขึ้นโดยเออ หยิบจับอะไรก็ขึ้นช่วงนี้นะครับ แล้วก็ มาดูกันต่อนะครับ โอ้ย สอดคล้องกับใบแรกเลยอะราชาไม้เท้า King of Wands เมื่อกี้ใบแรกเป็นเด็กถ้วยแล้วมีไพ่พระออกมาแล้วมีราชาไม้เท้า King of Wands คุณเป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่จริงๆนะเป็นที่สนอกสนใจในแวดวงของการงานเดียวกันอาชีพเดียวกันคนแวดวงอาชีพเดียวกันสนใจคุณอยู่ตอนนี้มีโอกาสที่บางคนบางท่านอยากได้คุณไปร่วมงานหรือถ้าคุณมีงานมีการที่มั่นคงดีอยู่แล้วแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายคุณเอ็นดูเมตตาคุณมากผลงานคุณเข้าตากรรมการกรณีที่คุณทำงานประจำนะส่วนถ้าคุณทำงานอิสระหรือค้าขายไม่ได้เป็นลูกจ้างใครแบบนี้ทำนายอีกอย่างหนึ่งได้ว่า ลูกค้าคู่ค้าหุ้นส่วนของคุณคนที่เกี่ยวข้องกับคุณก็ชื่นชมคุณมากเช่นกันและตัวคุณเองมีโอกาสเติบโตถึงขั้นเรียกว่าขยับขยายกิจการได้ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาแค่สามใบแรกก็น่าตื่นเต้นดีใจด้วยแล้วนะครับ อืมหน้าไพ่สวยงาม ใบถัดไปจะเป็นอะไรเออมาดูกันต่อนะครับ โหเก้าถ้วย Nine of Cups ความอุดมสมบูรณ์ Nine of Cups เก้าถ้วยอีกถ้วยเดียวก็ครบสิบถ้วยเต็มละใบนี้ความหมายดีงามคือความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตชีวิตที่มีเพียบพร้อมแทบจะทุกอย่างแล้วคุณอาจจะแย้งว่าเฮ้ยฉันยังขาดอะไรอีกหลายอย่างอันนั้นก็แล้วแต่กรณีแล้วแต่บุคคลนะครับแต่เอาตามความหมายหน้าไพ่ตามตำราสากลว่าไว้เก้าถ้วยออกมาคุณจะมีทรัพยากรที่เหลือเฟือเหลือกินเหลือใช้มีความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตแบบนี้ถ้าตอนนี้มีแล้วแปลว่าจะมียิ่งขึ้นถ้ายังไม่มีแปลว่ากำลังจะมีแปลว่าคุณอยู่ในช่วงเติบโตก้าวหน้าก็ได้เช่นกันแบบนี้แล้วแต่บุคคลนะครับการดูดวงอย่างงมงายขอให้ดูตามความหมายของไพ่ตามตำราแล้วเอาไปประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ แล้วก็เออ โอ้ พลังงานดีๆวันนี้ข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆอืมมาดูกัน เสี่ยงทายกัน ให้ไพ่ทำนายกัน ย้ำนะว่าคำทำนายสามารถเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้และไม่ใช่ว่าจะเกิดกับทุกคนให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังและนำข้อมูลที่ได้ไปประยุกต์ใช้นะครับเลือกใช้คำทำนายให้เกิดประโยชน์นะครับ โอ้โหราชาถ้วย King of Cups เมื่อกี้มีราชาไม้เท้า ตอนนี้มีราชาถ้วยออกมา คุณเป็นขวัญใจผู้หลักผู้ใหญ่นะเนี่ยไม่ธรรมดาเรียกว่ามีโอกาสที่ผู้หลักผู้ใหญ่จะเอ็นดูคุณเป็นอย่างมากในเรื่องการงานนะเป็นที่เอ็นดูเป็นที่เมตตาของผู้หลักผู้ใหญ่ในสายงาน หรือตัวคุณเองที่จะเติบใหญ่ได้โดยลำดับ เติบโตได้โดยลำดับ และอีกความหมายหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับการงานราชาถ้วยออกมา ถ้าคุณคาดหวังความสัมพันธ์ที่ดี คุณมีโอกาสเจอคู่ดี เจอคู่อุปถัมภ์เจอสปอนเซอร์ดี แม้แต่เจอกัลยาณมิตรที่ดี ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังจะต้องมาครองคู่ คุณจะได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาสนับสนุนชีวิตให้มีความเจริญก้าวหน้า จะเจอคนใจดีว่าง่าย ๆ ประมาณนี้เลยคุณสมบัติของราชาถ้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเขาจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ดูได้หมดทุกเพศทุกวัยประมาณนี้พลังงานไพ่ทาโร่สากลบ่งบอกชัดเจนว่าราชาถ้วยคือผู้ที่ใจดีมากๆ ใจดีใจดีเจอกันแล้วชีวิตรุ่งเรืองประมาณนี้ ไปกันต่อนะครับ แล้วก็โอ้ ห้าใบแรกก็สวยงามยังไม่มีไพ่เสีย ว่ากันตามความเชื่อข่าวดีมาจริง ๆนะครับ ข่าวดีกำลังมาอยู่ในช่วงดวงขาขึ้น ข่าวดีกำลังมาดวงอยู่ในช่วงขาขึ้นดังกล่าวแล้ว โอ้แปดถ้วย Eight of Cups ใบนี้ไม่ดีไม่ร้ายชัดเจนบ่งบอกตามตำราว่าไว้ว่า ถ้าคุณ move on จากอดีตเก่าๆ ปล่อยวางภาระที่ไม่จำเป็นได้ยิ่งเร็วเท่าไหร่ยิ่งเจริญเติบโตเร็วขึ้นเท่านั้นเอาลองดูได้นะครับ บางทีอดีตเราเก็บไว้เป็นบทเรียนได้ แต่อย่าไปจมอยู่กับความเศร้าโศกเสียใจใดๆก็แล้วแต่ขออนุญาตแนะนำตามตรงนะ ผมก็ทำนายไปตามหน้าไพ่นะครับแปดถ้วยนี่ถ้าคุณ move on ได้เร็วเท่าไหร่นะ move on จากเรื่องเก่าๆได้เร็วเท่าไหร่คุณยิ่งเติบโตเติบใหญ่ได้เร็วเท่านั้น เออโอเคมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ สองเหรียญ Two of Pentacles ใบนี้ก็ไม่ธรรมดา ตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้สองเหรียญคือการหมุนเงิน การหมุนเวียนผลัดเปลี่ยนโยกย้าย หรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่จัด balance สมดุลที่ดี สมดุลที่ดีของการหมุนเงินโดดเด่นมากนะครับทำนายอย่างแรกเลยคือคุณจะมีกินมีใช้ไม่ขาดตกบกพร่อง มีเงินหมุนเวียนเข้าออกตลอดเวลารับซ้ายจ่ายขวาจ่ายคล่อง ไม่ใช่รับซ้ายจ่ายขวาไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ให้ตีความในแง่ดีว่าต่อให้มีรายจ่ายก็จะมีรายได้เข้ามาทันเวลาแบบนี้ แล้วมันมีสัญลักษณ์ของ Infinity คุณสังเกตหน้าไพ่นะ ก็คือความไม่จบไม่สิ้น นั่นหมายความว่าชีวิตคุณจะมีเงินหมุนเวียนได้อย่างไม่จบไม่สิ้น ต่อให้มีรายจ่ายก็จะมีรายรับเข้ามาทันเวลา แล้วพอมีรายรับเข้ามาทันเวลาคุณอยากจ่ายอะไร คุณจะได้จับจ่ายใช้สอยอย่างเรียกว่าเต็มไม้เต็มมือ ประมาณนี้เรียกว่าชีวิตจะดำเนินไปอย่างลื่นคล่องการเงินโดดเด่นมากสองเหรียญอาจจะไม่ถึงกับร่ำรวยเป็นเศรษฐีณเวลานี้ในบางท่าน แต่แปลว่าการเงินชีวิตลื่นคล่องดีประมาณนี้เลยนะครับ ไปกันต่อนะ โอ้พลังงานดีงามเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอืม โอ้ The Hermit ไพ่ฤาษีออกมาบ่งบอกชัดเจนว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการอยู่สงบสงบทำใจให้สบายสบายสอดคล้องกับใบเมื่อกี้ที่มีออกมาตอนแรกที่มี The Hierophant ออกมาตอนแรกมีไพ่พระออกมาไพ่ฤาษีก็ออกพลังงานวันนี้โดดเด่นดีๆสำหรับท่านที่อยากจะอยู่สงบสงบนะครับปลีกวิเวกห่างออกมาจากผู้คนเท่าที่จำเป็นพบปะผู้คนเท่าที่จำเป็นหรือจะสร้างบ้านสร้างที่อยู่ที่พักอาศัยส่วนตัวเพื่อหลีกหนีความวุ่นวายจะหลบออกมาอยู่ชานเมืองหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัยเพื่อความสงบก็โดดเด่นนะครับหรือแม้แต่ท่านที่รักการปฏิบัติธรรมจะอยู่สงบสงบลดการพบปะผู้คนจะไปปฏิบัติธรรมที่วัดหรือบางท่านถึงขั้นไปบวชก็อนุโมทนาด้วยนะหรือไม่ต้องถึงกับขั้นบวชเอาแค่ปฏิบัติธรรมทำใจให้สงบสบายไปปฏิบัติธรรมก็ดีงามหรือจะฝึกจิตฝึกใจทำสมาธิอยู่บ้านก็ได้แล้วแต่ทั้งไพ่พระและฤาษีบอกตรงกันว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีของการสงบจิตสงบใจยิ่งใจสงบนะจะยิ่งเกิดสติปัญญาสติมาปัญญาเกิดถ้าคุณคิดอะไรไม่ค่อยออกนะครับรู้สึกตีบตันไปหมดทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออก ทำใจให้สงบก่อนเดี๋ยวสติมาปัญญาเกิดแล้วคุณจะคิดออกว่าจะต้องเอายังไงต่อไปกับชีวิตแล้วพอคิดออกทันนี้สิ่งดีๆก็จะทยอยมานะครับทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลรองรับกันได้ไม่ใช่เรื่องงมงายแต่อย่างใดนะครับดูไพ่ดูเป็นความเชื่อไว้เป็นแนวทางการใช้ชีวิตนะสติมาปัญญาเกิดพอมีปัญญาแล้วคิดออกเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาเองทุกอย่างมีเหตุมีผลนะเออ ดูดวงอย่างสร้างสรรค์กันนะครับ แล้วก็อืม หลายอย่างพิสูจน์ได้ กรรมคือการกระทำ กระทำดีก็ได้ดีกระทำไม่ดีก็ได้ตามนั้นนะครับแล้วก็ โอ้ห้าเหรียญ Five of Pentacles ใบนี้ถ้าออกมาใบเดียวเลยเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่อาจจะไปตีความไปในทางขัดสนแต่บริบทไพ่ใบอื่นดีขนาดนี้ใบนี้ผมมองว่าเป็นความขัดสนในใจของคุณเออความขัดสนในใจคืออะไรความขัดสนในใจคือบางทีมีกินมีใช้ปกติแต่กังวลล่วงหน้ากังวลอนาคตกลัวความลำบากในอนาคตอะไรประมาณนี้หรือบางท่านคิดไปเองกังวลไปเองว่าอนาคตฉันจะลำบากหรือไม่ไม่ต้องกังวลนะครับใบนี้ออกมาผมยังเชื่อมั่นในใบอื่นๆที่เปิดไปแล้วว่าคุณจะมีกินมีใช้สุขสบายดีอันนี้เป็นเพียงความลำบากใจเล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวมาดูใบถัดไปกันนะอืม พลังงานดีๆวันนี้นะครับ ความดีงามของการ random เสี่ยงทายไพ่แบบนี้ลุ้นไปด้วยกัน โอ้โหสองดาบ Two of Swords ไพ่ดาบปกติเป็นไพ่อุปสรรคแต่สองดาบมาคุณไม่ต้องกลัวสองดาบคือการต้องตัดสินใจเลือกการยังเลือกไม่ได้หรือความลังเล คุณไม่ต้องกังวลว่าถ้ามีสิ่งใดเข้ามาให้เลือกในช่วงเวลานี้นะ จะไปซ้ายดีขวาดีหรือจะเอาตัวเลือกที่หนึ่งดีตัวเลือกที่สองดีอะไรแบบนี้ ขอให้เชื่อสัญชาตญาณดังกล่าวไปแล้วที่มีทั้งไพ่พระไพ่ฤาษีและไพ่ดีๆอื่นๆ ยืนยันชัดเจนว่าขอให้คุณทำใจให้เป็นสมาธิให้สงบนะครับ สติมาปัญญาเกิดแล้วคุณจะคิดออกว่าคุณต้องตัดสินใจชีวิตไปในทิศทางใดนะ โอเคไปกันต่อนะครับ พลังงานดีงามวันนี้ ยังไม่มีไพ่เสียนะ ห้าเหรียญกับสองดาบผมไม่นับเป็นไพ่เสีย เพราะมีไพ่ดีงามค้ำไว้เยอะมากวันนี้ ดูแล้วเป็นความกังวลในใจคุณมากกว่านะครับ ในทางปฏิบัติชีวิตคุณจะยังดำเนินไปได้ด้วยดีอยู่ แล้วข่าวดีก็คือโอ้หนึ่งดาบ Ace of Swords ความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณกำลังจะเป็นผลดีหรือส่งผลดีแล้วในบางท่าน บางท่านประสบความสำเร็จแล้ว บางท่านใกล้ประสบความสำเร็จ บางท่านแม้จะเริ่มต้นทำบางสิ่งบางอย่างใหม่ เริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ถ้าคุณมุ่งมั่นตั้งใจจริง คุณจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ดวงดีดวงอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับ ขอให้ลุยให้เต็มที่นะครับ ตราบใดก็แล้วแต่ที่ยึดถือความถูกต้องนะ ความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตขยันขันแข็งรวยแน่นอน เติบโตแน่นอน มากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่วาสนาบุญเก่ามา แต่ต้องทำบุญปัจจุบันให้ดีด้วยนี่ จะรอกินแต่บุญเก่าก็ไม่ได้นะ ข่าวดีสิ่งดีๆ โอ้โห The Chariot Confirm เมื่อกี้มีหนึ่งดาบความมุ่งมั่นตั้งใจที่แท้จริงนะ มุ่งมั่นจริงเอาจริงตั้งใจจริง มี Chariot ออกมา ยิ่งมุ่งมั่นเป็น สองสาม เท่า สิบ เท่าเลยก็ว่าได้ อันนี้พูดให้เห็นภาพนะครับ The Chariot ออกมาแปลว่าเป้าหมายที่คุณคาดหวังไว้สิ่งที่คุณตั้งใจทำกำลังเดินทางไปสู่เป้าหมาย สิ่งดีๆกำลังพุ่งเข้ามาหาคุณ และคุณเองก็กำลังพุ่งเข้าหาเป้าหมาย เรียกว่าคิดอ่านการใดทำการใดอยู่ลุยได้เลยมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงกับ Chariot อ๋อแล้วก็ถ้าจะดูเรื่องราศีเรื่องธาตุราศีกรกฎก็เด่นนะครับนะ แล้ววันนี้เมื่อกี้ก็ธาตุลมก็เด่นธาตุดินก็เด่นนะครับ แต่ผมไม่ค่อยเน้นเรื่องธาตุเรื่องราศีเท่าไหร่เพราะถือว่าเป็นการเสี่ยงทาย random อ่าดูได้ทุกท่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปล็อกสเปคว่าจะต้องเป็นราศีใดธาตุใดดูได้ทุกท่าน แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ธาตุนาธาตุลมเด่นธาตุดินเด่น แล้วก็ราศีกรกฎเด่น แล้วก็ โอ้โหธาตุดินมาอีกแล้วหนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles โชคลาภใหญ่กำลังมา เอ้าทำนายให้แบบนี้ว่ากันตามตำราสากลหนึ่งเหรียญเอามา Ace of Pentacles หนึ่งเหรียญคือโชคใหญ่จากฟากฟ้าตามความเชื่อตามตำราว่าไว้ ใบนี้ออกมาคุณมีโอกาสได้โชคลาภโชคลาภมาจากไหนได้บ้าง อันหนึ่งการเสี่ยงโชคนะครับลอตเตอรี่หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถูกกฎหมายลอตเตอรี่สลากธนาคารการเสี่ยงโชคที่ถูกต้องตามกฎหมาย จะดีมากๆอะไรเทาๆดำๆอย่าไปแตะ หรืออย่างที่สองเป็นโชคลาภจากความเสน่หา ผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินให้ทองญาติผู้ใหญ่หรือคนที่รักชอบกันให้ทรัพย์สินแบบนี้ก็ได้เป็นโชคลาภโดยเสน่หาก็ได้ หรืออย่างที่สามเป็นโชคดีทางการงานคือคุณขยันขันแข็งตั้งใจทำงานแล้ว ตัวงานผลิดอกออกผลประสบความสำเร็จได้กำไรมาจากการลงทุนลงหุ้นหรือทำงานใดๆก็แล้วแต่ได้ทั้งนั้นไพ่หนึ่งใบตีความได้หลายอย่างนะครับหนึ่งเหรียญการเงินการทองดีขึ้นอย่างแน่นอนโอเคไปกันต่อนะ แล้วก็อืม พลังงานดีๆวันนี้ เป็นการเสี่ยงทายที่น่าชื่นใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราดูดวงกันอย่างสร้างสรรค์เออ คำทำนายดีๆเอาไว้ประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงอ่าถ้ามีใบถ้ามีไพ่เสียออกมาหรือมีเหตุใดๆต้องเตือนกันเราก็จะหาวิธีแก้ไขให้นี่นะครับ อย่าไปปักใจว่ามันจะต้องเกิดขึ้นกับฉันมันจะต้องไม่เกิดขึ้นอะไรก็แล้วแต่ให้ดูเป็นแนวทาง นี่ไงแนวทางมาแล้ว เจ็ดดาบ Seven of Swords ใบนี้ออกมาเตือนเล็กน้อยว่าอย่าหวั่นไหวกับคำวิจารณ์ของคนรอบข้างสิ่งที่คุณทำมาอยู่ตอนนี้จากไพ่ใบที่เปิดไปทั้งหมดแล้วบ่งบอกว่าคุณมาถูกทางคุณมาเรียกว่าลงทุนลงแรงได้ถูกต้องมาในทางที่ถูกที่ควรแล้วทำสิ่งใดอยู่ขอให้เชื่อมั่นในตนเองเป็นเรื่องธรรมดาที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่คนเราจะต้องถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนรอบข้างมากบ้างน้อยบ้างไม่ว่าจะเป็นการวิจารณ์โดยสุจริตใจหรือไม่ก็แล้วแต่เอาเป็นว่าถ้ามีคนวิจารณ์คุณขอให้คุณรับฟังไว้ด้วยใจที่เป็นธรรมสักหน่อยหมายความว่าคำวิจารณ์ไหนที่น่าเชื่อถือได้วิจารณ์โดยสุจริตใจแล้วก็รับฟังไว้แต่ถ้ามีใครมาด่าส่งเดชเราก็ไม่ต้องไปใส่ใจแค่นี้ก็พอนะครับประมาณนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้คนเราเกิดมาทั้งทีนะเกิดมาชีวิตหนึ่งต้องมีคนพูดถึงเราไม่ว่าทางบวกหรือทางลบก็แล้วแต่ขอให้เราเลือกฟังเฉพาะคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนี่นะครับ นะ ดูดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนนี่คือคอนเซปต์ของการดูดวงอย่างสร้างสรรค์ ไม่ใช่ว่าจะต้องเกิดขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้ไม่ไหวแย่แล้วแย่แล้วไม่ใช่ อันนี้เรารู้แล้วว่าจะมีคนพูดถึงคุณกล่าวถึงคุณวิจารณ์คุณคุณไปเลือกฟังคำวิจารณ์ที่มีประโยชน์เท่านั้นพอนะใครพูดส่งเดชซีซัวไม่ต้องไปฟังเออแค่นี้เองนี่แหละครับการดูดวงอย่างสร้างสรรค์นะไปกันต่อนะครับแล้วก็อืม โอ้โหสิบดาบ Ten of Swords ภาระเยอะหรือเปล่าที่ผ่านมาหรือตอนนี้เลยก็เหอะไม่ว่าจะเป็นภาระกายภาระใจหรือแม้แต่ความคิดกังวลล่วงหน้าไปเองบางทีบางท่านนะขออนุญาตแนะนำตามตรงไม่ได้ว่านะเรื่องยังไม่ทันเกิดก็กังวลไปแล้วเหมือนทิ่มแทงตัวเองแบบนี้ ความบาดเจ็บในใจบางอย่างเกิดจากการทิ่มแทงไปเองคิดกังวลไปเองก็ได้เรื่องยังไม่เกิดอย่าเพิ่งคิดแต่ถ้าบางท่านเกิดเหตุแล้วเกิดภาระขึ้นมาแล้วก็ขอให้ต่อสู้ต่อไปนะครับการต่อสู้ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าให้ไปรบรากับใครแต่หมายความว่าให้อยู่ในจุดยืนของตัวเองอย่างเข้มแข็งกล้าหาญทรนงแล้วก็เรียกว่าไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆคุณจะผ่านไปได้หรือบางท่านอาจจะมีการเจ็บป่วยได้บ้างจากการใช้ร่างกายหนักๆจากการหักโหมทำงานพักผ่อนน้อยก็ขอให้ดูแลตัวเองดีๆนะถ้าเจ็บป่วยก็พบแพทย์นะครับการดูดวงเราสามารถแนะนำให้ได้คร่าวๆเป็นแนวทางว่าคุณมีแนวโน้มที่อาจจะเจ็บป่วยได้แต่ถ้าป่วยขึ้นมาก็ต้องไปพบแพทย์นะนักพยากรณ์ช่วยอะไรคุณมากกว่านี้ไม่ได้นะครับนะประมาณนี้โอเคไปกันต่อนะครับ จะใช้ชีวิตให้สมบูรณ์แบบต้องมีทั้งความเชื่อและวิทยาศาสตร์เรื่องที่พิสูจน์ได้ควบคู่กันไป สายมูก็อย่ามูอย่างเดียว อ่าให้ใช้หลักเหตุผลควบคู่กันไปด้วยแล้วชีวิตจะเจริญก้าวหน้าแน่นอน เรามูเพื่อความสบายใจ โอ้โหเจ็ดดาบ double ไม่ธรรมดาวันนี้ เจ็ดดาบ double คุณคิดการใหญ่ทำการใหญ่ทำโครงการใหญ่ๆอยู่หรือเปล่ามีธุรกิจกิจธุระที่เกี่ยวข้องกับผู้คนจำนวนมากอยู่หรือเปล่าหรือไปคุณเป็นคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าเหอะเออเจ็ดดาบออกมาถึงสองใบไม่ธรรมดามีคนกำลังพูดถึงคุณอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะครับทั้งในทางชื่นชมก็ด้วยวิจารณ์ก็ด้วยอะไรก็แล้วแต่ขออนุญาตย้ำเลยจากหน้าไพ่เรารู้ก่อนป้องกันได้ก่อนให้คุณเลือกรับฟังเฉพาะคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์เท่านั้นใครวิจารณ์ไม่สร้างสรรค์ไม่ต้องไปใส่ใจนะครับอืมคุณถูกจับตามองอยู่จริงๆอยู่ในสปอตไลท์ของสังคมเลยตอนนี้คุณเป็นใครเนี่ยคนมีชื่อเสียงหรือเปล่าทำงานโครงการใหญ่หรือเปล่าเป็นครูบาอาจารย์ลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้หรือเปล่าเออไม่ธรรมดานะแต่ทำนายว่าก้าวหน้าเพราะว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากนั่นแปลว่าคุณทำสิ่งที่น่าสนใจ หรือเป็นไปได้ว่าเป็นโครงการใหญ่ดังกล่าวเออมีโอกาสสำเร็จนะเนี่ยเออโครงการใหญ่ของคุณหรือแม้แต่เรื่องชื่อเสียงอะไรก็แล้วแต่นะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำราชาเหรียญออกมาเลย King of Pentacles ไม่ธรรมดาไพ่อภิมหาเศรษฐีรับไว้เลยนะครับตามดวงชะตาตามความเชื่อตามตำราว่าไว้ราชาเหรียญปรากฏออกมาเมื่อไหร่ King of Pentacles มีแนวโน้มที่ดวงคุณจะชักนำพาไปสู่ความเจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองร่ำรวยมหาศาลมหาศาลจริงๆกับราชาเหรียญแต่ก็ต้องมีสตินะไม่ใช่ว่าทำนายว่าจะร่ำรวยมหาศาลแล้วนั่งนั่งนอนนอนรอความร่ำรวยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับคุณต้องไปขยันขันแข็งลุกขึ้นมากระวีกระวาดทำคุณงามความดีเลยเออมีโปรเจกต์ใดๆที่ต้องสานต่อทำซะมีงานใดๆลงมือทำให้เต็มที่รับผิดชอบสิ่งใดอยู่ทำให้เต็มที่แล้วก็ใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นรู้จักเก็บเงินเก็บทองแบบนี้คำว่าร่ำรวยอยู่ไม่ไกลดวงดีแล้วต้องประพฤติปฏิบัติดีด้วยนะโอเคไปกันต่อผมรับด้วยคนโชคดีไปด้วยกันเออราชาเหรียญออกมาไม่ธรรมดาวันนี้ ไพ่ดีมากๆเลยคุณไม่ต้องกลัวไพ่ดาบทั้งหลายดาบทั้งหลายเขาแค่มาเตือนเฉยๆว่าอย่าประมาทเท่านั้นเองแล้วก็ระวังความเจ็บป่วยระวังสุขภาพนะครับแล้วก็ระวังความคิดเออระวังความกังวล นอกนั้นไม่มีอะไรต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวไม่ทันขาดคำไพ่รู้ใจเราจริงๆสี่ไม้เท้า Four of Wands ไพ่ใบนี้ออกมาทีไรก็ดีงามตีความได้หลายความหมายตำราว่าไว้ตามแนวทางสากลสี่ไม้เท้าความหมายที่หนึ่งคือ ความเจริญก้าวหน้ามั่นคงงานเฉลิมฉลองการประสบความสำเร็จในสายงานของคุณไม่ว่าคุณจะทำงานการกิจการงานใดอยู่ก็แล้วแต่สำเร็จแน่นอนกับสี่ไม้เท้าและอีกความหมายหนึ่งที่หลายคนชื่นชอบความหมายในด้านความสัมพันธ์สี่ไม้เท้าเป็นไพ่แต่งงาน <laughs> เฮ้ยยินดีล่วงหน้าใครมีคู่มีแฟนมีโอกาสถูกขอแต่งงานใครยังไม่มีคู่มีโอกาสเจอคู่เจอคนที่น่าสนใจแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่ถ้าคุณคาดหวังเรื่องการงานการงานคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณคาดหวังเรื่องคู่ครองคุณมีโอกาสได้คู่สมดังหวังประมาณนี้ใบนี้ดีแน่นอนคุณงามความดีเต็มร้อยนะครับใบนี้ให้ร้อยเต็มร้อยคะแนนเลยกับใบนี้นะโอเคไปดูกันต่อ แหม่ ราชาเหรียญกับสี่ไม้เท้าหรืออีกความหมายหนึ่งจะได้คู่รวยก็เป็นไปได้นะหรือมีคนฐานะดีเข้ามา support ก็เป็นไปได้เออลองดูนะครับ ดวงดีมาขนาดนี้แล้วที่เหลืออยู่ที่การปฏิบัติตัวของคุณนะ ว่าคุณสามารถทำตัวได้คู่ควรกับการมีดวงดีหรือไม่เออ ดวงดีแล้วต้องรีบขยันเลยเออนะครับ แหมชื่นใจแทนชื่นใจหนึ่งดาบ double วันนี้ได้หนึ่งดาบออกมาเป็นใบที่สองนี่เปิดกันเห็นเห็นหนึ่งดาบสองใบคุณเป็นคนขยันขันแข็งเป็นคนดีคนหนึ่งแล้วก็เรียกว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นตั้งใจจริงเป็นคนใจแกร่งไม่กลัวอะไรนะครับถ้าไม่นับเรื่องความกังวลเล็กๆน้อยๆในบางเวลาคนเราเป็นเรื่องปกติย่อมกังวลกันได้มีความกังวลได้คุณเป็นคนใจแกร่งมุ่งมั่นทำอะไรทำจริงขอให้ตั้งใจให้มุ่งมั่นให้เต็มที่คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากทั้งราชาเหรียญสี่ไม้เท้าสองดาบคู่เลยสองใบไม่ธรรมดาสิ่งที่คุณตัดสินใจตั้งใจทำอยู่ตอนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากลุยให้เต็มที่นะครับอย่ายอมแพ้นะ ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ เรามาหนุนใจกัน คุณผู้ชมทุกท่านเรามามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันมาช่วยกันหนุนใจเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่ได้มาดูคลิปนี้ให้มีโชคดีไปด้วยกันเออ โอ้โหราชินีถ้วย ไม่ธรรมดาวันนี้ตอนแรก มีไพ่ราชาถ้วยออกไปแล้ว และมีราชินีถ้วยออกมาความเป็นคู่ก็สูงมากนะ ราชินีถ้วยราชาถ้วยสี่ไม้เท้าจะได้คู่ดีได้คู่ใจดีความหมายที่หนึ่งความหมายที่สองถ้าไม่พูดถึงเรื่องคู่ครองก็คือคุณจะได้ผู้อุปถัมภ์ที่ดีอุปถัมภ์ไม่ได้แปลว่าเขาจะมาเลี้ยงดูคุณร้อยเปอร์เซ็นต์อุปถัมภ์แปลว่าคุณต้องทำทุกอย่างให้เต็มที่สุดฝีมือก่อนแล้วขาดเหลืออย่างไรจะมีคนใจดีเข้ามาเพิ่มเติมให้แบบนี้เออหรือทายอีกอย่างถ้าคุณค้าขายนะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหญ่เจอคนใจดีเข้ามาเปย์เข้ามาอุดหนุนแบบนี้ได้นะแต่แน่นอนว่าไม่มีใครมาให้เงินเราฟรีๆคุณต้องลงทุนลงแรงแสดงความสามารถก่อนเออแสดงความสามารถให้เกิดเชิงประจักษ์นะครับผู้สนับสนุนจึงจะเข้ามาอยู่ดีๆนั่งๆนอนๆเฉยๆไม่มีใครเข้ามาให้ตังค์คุณนะอันนี้ทำนายตรงๆไม่ได้ว่านะต้องแสดงฝีมือก่อนนะครับแสดงฝีมือให้เต็มที่จึงจะมีผู้สนับสนุนเออทุกอย่างเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันนะครับ เราไม่ขายฝันนะครับ เราเอาเรื่องจริงมาพูดกัน เอาความเป็นจริงหลักเหตุผลมาพูดกัน อ่า แล้วใช้การดูดวงเป็นแนวทางนี่ โอ้โหสิบถ้วยมาแล้วไพ่รู้ใจเรามากๆ วันนี้ตอนแรกที่เปิดไปเก้าถ้วย Nine of Cups ผมทายว่าอีกใบเดียวก็สิบถ้วย แล้วสิบถ้วยก็ออกมาจริงๆ Ten of Cups ทั้งเก้าถ้วยทั้งสิบถ้วยออกมาคู่กันความอุดมสมบูรณ์ไม่หนีไปไหน คาดหวังสิ่งใดอยากได้สิ่งใดจะได้ตามวาสนาตามความเชื่อที่เหลือคือคุณต้องลงมือสร้างนะครับ ดวงดีบุญเก่าดีแล้วทำบุญปัจจุบันให้ดี เออ ย้ำเลยว่ากรรมคือการกระทำทำดีย่อมได้ดีแน่นอนประมาณนี้ไปกันต่อสิบถ้วยออกมาแล้วยังไงดียังไงดี ขอเพิ่มอีกสักใบสองใบเดี๋ยวรู้เรื่องวันนี้ เออ ข่าวดีมาก็คือความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะครับ ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นความสำเร็จในหน้าที่การงานแม้แต่เรื่องความสัมพันธ์ นี่คือข่าวดีที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้ คุณที่ท้อใจอยู่ไม่ต้องกังวล ยึดมั่นในความถูกต้องทำสิ่งที่ถูกที่ควรเดี๋ยวสิ่งดีๆตามมาเอง ไม่ช้าไม่นานนี้แล้วแต่วาสนาแต่ละท่าน โอ้ The Death คุณไม่ต้องกลัว Death นะ Death ใบเดียวอาจจะน่าหวั่นใจ แต่ Death ในบริบทนี้ที่ไพ่แวดล้อมดีขนาดนี้ คุณไม่ต้องกลัว Death เลย Death นี่มีราชาเหรียญมีสี่ไม้เท้าจะกลัวไปทำไม ความก้าวหน้าการเปลี่ยนแปลงการได้ชีวิตใหม่ จบบางสิ่งเพื่อเริ่มบางสิ่งไปสู่ชีวิตใหม่ที่ดีกว่าร่ำรวยมั่งคั่งกว่าเดิมเอาไหมล่ะเออ บางคนอาจจะมี safe zone อยู่ยึดติดชีวิตเดิมๆไม่กล้าเปลี่ยนแปลง ขอให้เชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงนี้ชีวิตคุณจะดีขึ้น เปลี่ยนแปลงในไปในทางที่ดีขึ้นนะครับ ขอให้ตั้งใจจริงก็แล้วกันผมเชื่อมั่นว่าคุณทำได้นะ ไปดูกันต่อนะครับ อีกสักใบสองใบ วันนี้พลังงานดีมากแล้ว เดี๋ยวมาดูบทสรุปกันนะครับวันนี้ ยืนยันข่าวดีที่จะทำให้คุณมีความสุขมากๆเร็วๆนี้ โอ้โห มีความสุขจริงๆ เจ็ดถ้วย Seven of Cups จะมีตัวเลือกเข้ามาหลากหลาย อยากได้อะไรจะได้สังคมจะกว้างขึ้น มีคนรู้จักมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้น มีชื่อเสียงมากขึ้นก็ได้ มีงานเข้ามาให้เลือกทำอย่างหลากหลายก็ได้ ทรัพย์สินเงินทองเข้ามาอย่างมากมายหลากหลายละลานตาก็ได้ใบนี้ แทบจะดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีคำติงคำเตือนเล็กน้อยตามตำราสากลว่าไว้เจ็ดถ้วยออกมาสิ่งดีงามเข้ามามากมาย แต่ให้ระวังภาพลวงตา ระวังเลือกผิดนะครับ มีสิ่งดีๆเข้ามาเยอะแยะ อาจจะมีของไม่ดีปะปนเข้ามาบ้าง ตาดีได้ตาร้ายเสียเลือกดีๆ แล้วคุณจะมีความสุขความเจริญ โอเค อีกสักใบเนาะ ลองดูอีกสักใบมาลุ้นกัน อีกสักใบนะครับ วันนี้อ๋อไพ่ออกมาดีมาก ดีมากเป็นส่วนใหญ่ มีไพ่ที่เตือนเล็กน้อยก็ไม่ต้องกลัวอะไร อาจจะเป็นคำเตือนที่ช่วยดึงสติได้ แล้วก็ โอ้โห Wheel of Fortune Wheel of Fortune โชคดีมาแล้วดวงดีขาขึ้นรวยเฮงปังหยิบจับอะไรก็ประสบความสำเร็จทายให้อย่างนี้เลยนะแทบไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วหรือจะเปิดเพิ่มอีกสักใบไหม อีกสักใบนะ ลองอีกสักใบนะครับ อีกสักใบส่งท้ายนะครับอีกสักใบส่งท้ายขอให้ไพ่สวยๆงามๆเจ๋งๆแจ๋วๆออกมาเลยนะส่งท้ายกันหนึ่งใบ ขอส่งท้ายหนึ่งใบ โห Hermit ไม่ธรรมดา ไพ่สรุปอย่างสวยงามวันนี้มี Double Hermit มีฤาษีสองใบออกมา ไพ่จะเตือนอะไรไพ่จะแนะนำอะไรต้องทำนายตามตรงว่าคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีความสุขอย่างมากมายมีเงินมีทองเหลือเฟือมีกินมีใช้ไม่ขัดสนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่าประมาทอย่าหลงละเลงให้ตั้งตนอยู่ในความสงบร่ำรวยแล้วอย่าบอกใครอยู่ให้เงียบเพราะถ้าคนรู้ว่าคุณร่ำรวยถ้าคนรู้ว่าคุณมีเงินคุณจะถูกเบียดเบียนไพ่มาเตือนด้วยดีเอาไว้เป็นการดึงสติเล็กๆน้อยๆนะครับนะดูดวงรู้ก่อนป้องกันได้ก่อนประมาณนี้มั่งคั่งร่ำรวยแล้วอยู่เงียบๆไว้เลยจุๆเลยย้ำอย่าให้ใครรู้ว่ารวยอย่าให้ใครรู้ว่ามีเงินอย่าให้ใครยืมเงินอย่าโอนเงินให้ใครง่ายๆทั้งสิ้นประมาณนี้อยู่ให้สงบจะมีชีวิตที่มั่งคั่งมั่นคงสงบสุขยั่งยืนครับโชคดีแล้วรับไว้เลยนะโอเคครับขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ